คือคุณจะลง Android Studio เวอร์ชันที่เป็น stable ไม่ได้ ฝั่งที่เป็น ซี พี ยู Intel เนี่ยใช้ไปเวลาเป็นนาทีกว่าๆนะครับ แต่ส่วนที่เป็นฝั่ง M one Max เนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง สวัสดีครับ ผมศักดิ์นะครับ ผมเป็นโปรแกรมเมอร์มาร่วมประมาณ สิบ กว่าปีละนะครับ ก็ ใช้ Mac มานานมากนะครับ แล้วก็ตัวล่าสุดก่อนที่ผมจะอัปเกรดเนี่ยก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัว สิบห้า นิ้ว นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Core i9 นะครับ ซี พี ยู แปด Core RAM สิบหก แล้วก็ Hard Disk ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ผมอัปเกรดมาเป็น M one Max นะครับ ก็คือตัว ซี พี ยู สิบ Core RAM สามสิบสอง เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับก็อัพขึ้นมาแล้วเนี่ยใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์ละ เจอปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกให้ทุกคนฟังก่อนที่จะไปเจอปัญหาว่าแบบไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวใช้อะไรไม่ไม่ได้บ้างนะครับ ก็มีจดโพยเอาไว้นิดหน่อยนะครับ สิ่งแรกที่คุณจะเจอเลยครับ หลังจากคุณย้ายมาจาก Intel นะครับ ไปอยู่ M one Max นะครับ ไปอยู่ ซี พี ยู ที่เป็นที่เป็น arm นะครับ ก็คือการลงตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือพวก Node พวก Ruby พวก Python นะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่บน Intel เนี่ยไม่เจอปัญหานะครับ ที่ผมใช้มาเนี่ยก็คือใช้ได้ปกติมาตลอด ไม่ว่า source code มันจะเก่าขนาดไหน ถ้ามันไม่ได้เป็นหลัก สิบ ปี มันก็ลงได้ปกตินะครับ แบบแบบ Ruby เวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ ที่เขา decommission ไปแล้วมันลงไม่ได้แล้วก็ไม่แปลกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ สองจุดสอง สองจุดสี่ ขึ้นไปมันลงได้นะครับ แต่ว่าถ้ามาอยู่ที่ฝั่ง M one Max เนี่ยมันลงไม่ได้นะครับ ลงได้เนี่ยอย่าง Node เนี่ย Node เนี่ยผมลงได้สูง เฮ้ยต่ำสุดเลยนะครับ คือ สิบห้าจุดหนึ่งสี่ ผมไม่รู้คนอื่นลงได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมลงได้แค่นั้นนะครับ ถ้าไม่ได้พึ่ง Docker นะ แล้ว dev แบบ dev แบบ native เลยอะ เครื่องเนี่ยเจอปัญหากับ Node เวอร์ชันเก่าๆนะครับ หรือ Ruby เวอร์ชันเก่าๆก็เจอนะครับ เพราะว่าผมลงได้ต่ำสุดแค่ สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ผมลงได้ต่ำสุดแค่ สองจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตัว Ruby ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นทำให้พวกโปรเจกต์ที่เป็น Ruby เวอร์ชัน สองจุดห้า สองจุดสี่ เนี่ยผมลงไม่ได้เลยครับ ก็คือต้องพึ่ง Docker อย่างเดียวนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะคุณถนัด Docker หรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมแบบสวิตช์ใช้ไปมานะครับ เนื่องจากว่าตัวเครื่องเก่าเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันน้อย Docker มันก็กินฮาร์ดดิสก์พอสมควรทำให้ผม dev แบบ native แล้วสะดวกกว่า พอมาตัวเครื่องเนี่ยฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทก็ช่วยไปได้เยอะก็ใช้ Docker ช่วยได้เยอะนะครับ แต่ก็ถ้าบอกตามตรงก็คือตัวเนี้ยคุณจะเจอปัญหาแน่นอนนะครับ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองที่คุณเจอกับตัวนี้เนี่ยก็คือ คุณจะลง Android Studio เวอร์ชันที่เป็น stable ไม่ได้นะครับ ลงไม่ได้ ณ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าคุณพยายามที่จะลง Android Studio เวอร์ชัน m1 อ่ะ ที่เป็น arm อ่ะก็ลงไม่ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่คุณจะทำให้ลงได้คือคุณต้องลง Canary Build นะครับ ที่เป็น Chipmunk ตัวล่าสุดเลยนะครับ ตัวที่เป็นแบบ build ล่าสุดเลยแบบใหม่เอี่ยมเลยที่ยังไม่ stable ถ้าคุณลงตัวนั้นอ่ะจะใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับ พอลงตัวนั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยกลับ มาเอาตัว stable มาลงทับ แล้วก็เปิดตัวนั้นใช้ก็ใช้ถูไถไปก่อนได้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นปัญหาของผมนะครับกว่าจะหาวิธีลงได้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ Android Studio ครับส่วน Flutter อะไรพวกนี้เนี่ยก็ลงได้ปกตินะครับ ผมไม่ได้ลงไปเวอร์ชันเก่าผมลงที่อยู่ สองจุดสอง นะครับ ตัว Flutter กับ Dart นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ performance นะครับ performance เนี่ยผมมองว่าด้าน m one Max เนี่ยชนะขาด ชนะขาดเพราะอะไรครับ อย่างแรกเลยก็คือถ้าเราเทียบกันที่ Node Build นะครับ build แบบ native เลยนะครับ ผมเอาโปรเจกต์เดียวกันนะครับมา build นะครับ ฝั่งที่เป็น ซี พี ยู Intel เนี่ยใช้ไปเวลาเป็นนาทีกว่าๆนะครับ แต่ส่วนที่เป็นฝั่ง m one Max เนี่ย ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที นะครับ ก็คือเร็วขึ้นกว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าเป็น performance ที่แบบถือว่า สูงขึ้นเยอะอย่างตกใจนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยอัปเกรด Mac มาเนี่ยก็ไม่เคยเจอว่ามันจะเร็วขึ้นขนาดนี้มาก่อนนะครับ ขนาดก่อนหน้านี้ผมใช้แค่ macbook Pro ตัว ซี พี ยู สี่ core ขึ้นมา แปด core มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ แปด core เป็น สิบ core ก็จริง แต่แบบฝั่งนี้เร็วขึ้นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเร็วเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ m one Max แล้วก็แรมมันเยอะกว่าด้วยแหละ ผมก็คิดว่ามันคงเปรียบเทียบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนใช้ Docker แล้วคุณ set resource พอๆกันนะครับ ก็คือเซตตัวนี้ หก core เหมือนกัน หก core เหมือนกัน แล้วก็เซตแรม สิบ กิกเหมือนกัน แล้วก็สั่งให้ Docker มัน build มันทำนะครับ จากที่ลองทำ benchmark ลอง run ออกมาดูเนี่ยทั้ง สอง เครื่องเนี่ย ผมไม่ได้อัดวิดีโอมาให้นะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมเล่นมาทั้ง สอง เครื่อง ผมรู้สึก feeling มันคือแบบมันเกือบจะเท่ากันนะครับ คือไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างกันขนาดที่แบบต้องเอามาพูดว่าแบบโอ้เครื่องนี้เร็วกว่านะครับ หรือว่าเครื่องไหนแบบช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยไม่พูดนะครับ คือถ้าคุณใช้ชีวิตประจำวันคุณคงไม่นั่งนับหรอกมันกี่วิ คุณแค่รู้สึกว่าเออมันรอนานแล้วนะ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณ สั่งแค่ run build แบบ native ให้มันใช้เต็ม core ทุกอย่างเลยนะครับ ให้มันใช้ทุกอย่างแบบเต็มที่เนี่ย ฝั่งเนี้ย m one อ่ะชนะขาดลอยนะครับ แล้วก็ Xcode Build ก็เร็วกว่าขาดลอยเหมือนกันนะครับ ใครที่ กำลังจะซื้อเพื่อมาเขียนพวก mobile app อย่างเงี้ย ก็ถือว่าถ้าซื้อ m one ไม่ว่าจะเป็น Pro เป็น Max เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะเร็วพอๆกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นความคิดความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าผมใช้มาแล้วผมมี มีความรู้สึกยังไงกับมันบ้าง แล้วก็ ใช้แล้วชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเครื่องเนี่ย หนัก หนักนะครับ หนักกว่าเครื่องเก่าอย่างเห็นได้ชัด อาจจะเป็นเพราะตัวฝั่งฝั่งนี้มันเป็นสิบไอ m1 มันเป็น สิบหก นิ้วก็ได้ แล้วไอตัวนี้มันเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ แต่ถ้าไปลองยกดูที่ร้านเนี่ยก็คือตัว สิบหก นิ้วเทียบกัน สอง ตัวตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวเก่าก็ยังเบากว่าอยู่ดีนะครับ เรื่องน้ำหนักเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันหักล้างกันอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวแบตแบตเตอรี่ของตัวฝั่ง M1 Max เนี่ยแบตเตอรี่มันดีมากนะครับ เท่าที่ผมลองใช้มาเพื่อ dev นะครับ ก็คือทั้งวันน่ะผมไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ชาร์จก็ยังได้นะครับ ก็ เคยเอาไปห้องประชุมครั้งหนึ่งนะครับ ก็เปิดมาแล้วก็นั่งอยู่กับเพื่อน เพื่อนเนี่ยแบตหายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละใช้ macbook Pro ตัว สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยแบตอะยังลดไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ฉะนั้นตัว M one Max เนี่ยแบตเตอรี่มันอยู่ดีมากนะครับ ออกมาจากห้องประชุม หนึ่ง ชั่วโมงแบตลดไป สองเปอร์เซ็นต์เปิดไว้ตลอดนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า ดีในระดับที่แบบหยิบออกไปข้างนอกแล้วไม่ต้องพกอะแดปเตอร์เลยได้ไหมเนี่ยผมถือว่า M one Max ตอบโจทย์แน่นอนครับ แล้วก็น้ำหนักของมันเนี่ยถ้าหักล้างกับตัวอะแดปเตอร์ที่ฝั่ง Intel ต้องถืออะแดปเตอร์ไปด้วยพกสายไปด้วยเนี่ยฝั่ง Intel ก็แพ้ไปอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองเนี่ยฝั่ง Intel เนี่ยคุณต้องพกอะแดปเตอร์อีกหนึ่งตัว เพื่อที่จะเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตัวนั้นก็หนักเหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าเทียบกันที่น้ำหนักเนี่ยฝั่ง M one Max เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเครื่องมันหนักกว่าก็จริง แต่อุปกรณ์ที่เราไม่ต้องพกอ่ะมันทำให้มันเบาลงนะครับเพราะตัวนี้มันมี เอช ดี เอ็ม ไอ port ด้วยนะครับก็ทำให้ ผมรู้สึกว่าฝั่งเนี้ยมันทำงานสะดวกกว่านะครับถือไปเครื่องเดียวแล้วก็จบแล้วก็ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ไม่ต้องยีมีสายพะรุงพะรังนะครับอาจจะลำบากอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ยู เอส บี port นะครับก็คือตัวนี้มันเป็น ยู เอส บี-C หมดใช่ไหมก็อาจจะต้องพกสายอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นแบบสาย ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี-C เป็น ยู เอส บี ธรรมดาครับแล้วก็เอาตัวนั้นน่ะพกติดตัวไว้ตลอดอีกหนึ่งเส้นพอนะครับแต่ฝั่งเนี้ยต้องพกหลายอย่างเลยนะครับอะแดปเตอร์ก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ตัวอ่า Thunderbolt Thunderbolt ก็ ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องพกสายชาร์จอีกหนึ่งเส้นด้วยก็ลำบากหน่อยนึงนะครับส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นส่วนของคีย์บอร์ด นะครับที่ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วผม happy นะครับคนส่วนใหญ่จะชอบพูดถึงว่าโอ้ Touch Bar นะครับ Touch Bar เนี่ยมัน มันน่ารำคาญสำหรับตัวตัวเก่านะครับสำหรับผมเนี่ยผมใช้ไปเรื่อยๆผมชินนะครับผมรู้สึกว่า Touch Bar เนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาของผมเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันโอเคมาก แต่สิ่งที่ผมไม่โอเคกับตัวเก่าเนี่ยก็คือปุ่มลูกศร แล้วก็ความสูงของปุ่มนะครับอ่า feeling ในการ touch ของมันนะครับคือตัวความสูงมันเตี้ยไปนะครับทำให้เวลากดเนี่ยผมรู้สึกมันแบบ travel time มันแบบมัน travel distance มันน้อยอ่ะพอมันน้อยมันกดแล้วมันไม่ไม่ค่อยสนุกอ่ะนะครับแล้วก็ตัวลูกศรตัวเนี้ยปุ่มมันใหญ่นะครับเทียบกับตัวใหม่เนี่ยตัว M one เนี่ยเขาเปลี่ยน layout คีย์บอร์ดกลับมาเป็น layout แบบเก่าก็คือตัวลูกศรเนี่ยเปลี่ยนเป็นปุ่มเล็กนะครับทำให้เวลาผมพิมพ์เนี่ยเวลาพิมพ์เนี่ยเราเอามือลูบลง ลูบลงมาเนี่ยมันจะโดนลูกศรพอดีนะครับแต่ตัวเนี้ยลูบลงมันจะเลยลูกศรนะครับก็คือเป็นปัญหาอีกส่วนหนึ่งที่ผมเจอนะครับส่วนปัญหาที่คนบอกว่ามันมีปัญหาเรื่อง notch นะครับ notch เนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมมองข้ามไปนะครับเพราะว่า หลักๆแล้วเราเขียนโปรแกรมเราก็ไม่ได้แบบไปใช้ฟีเจอร์อะไรมากมายของบน ตรงส่วนข้างบนตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ตรงกลาง เราก็ concentrate concentrate อยู่ตรงกลางจออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ชีวิตตอนเขียนโปรแกรมบนจอเนี่ยมีความรู้สึกดีอย่างนึงก็คือตัวจอเนี่ยมัน refresh ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับทำให้เวลาเขียนเนี่ยรู้สึกมัน smooth มากเลย เวลาเราเลื่อน scroll ดูโค้ดนะครับ เวลาเลื่อนเนี่ยตามันจะไม่ลายเท่าไหร่นะครับ แต่ฝั่งเนี้ยมันจะรู้สึกว่าถ้าเลื่อนคู่กันอ่ะ ฝั่งที่เป็นจอเก่าอ่ะ มันจะรู้สึกว่า กระพริบนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับแบบ ไม่ได้ถึงกับใช้ไม่ได้นะครับ คือแบบมันดีของมันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันใช้แล้วมันรู้สึกแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันดีกว่า นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณเป็นคนที่เสียบจอ เข้าจอ external บ่อยๆ ใช้พวก อุปกรณ์ข้างนอกนะครับ ก็คือปิดจอแล้วก็ใช้เนี่ย ฝั่ง ตัว M one Max เนี่ยก็ชนะอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเร็วนะครับ ซึ่งที่ผมเจอเลยนะ คือตัวเนี้ยมันต้องเสียบอะแดปเตอร์ แล้วก็ต้องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับ ซึ่งทำให้ฝั่ง ตัว Intel เนี่ย เวลาเสียบเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าจอมัน detect ช้า มัน detect ช้านี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะแดปเตอร์ไม่ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันช้ากว่า แต่ถ้าเป็นฝั่งของ M one Max เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเสียบปุ๊บจอผมติดเลย มันเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาถอดจอเนี่ยผมไม่รู้สึกเหมือนกับแบบมันกระพริบดับไปประมาณวิหนึ่งแล้วเปิดขึ้นมา พอถอดออกมันก็ มันก็กระพริบปุ๊บแล้วก็ติดเลยอะไรเงี้ย แต่ฝั่งเนี้ยถ้าถอดออกเนี่ยมันจะหายไปประมาณวิหนึ่ง แล้วมันก็จะค่อยติดขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้จอ external บ่อยๆ คุณก็จะเห็นตรงเนี้ย แล้วคุณก็จะรู้สึกอ๋อ มันแตกต่างนะครับ ผมใช้จอ โฟร์ เค ด้วย ฉะนั้นยิ่งเป็นจอ โฟร์ เค เนี่ย ตัวเนี้ย อ่า เราจะต้องไปปรับ พวก อ่าพวก resolution ของมัน พวก refresh rate ของมันให้มันแบบเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ตอนที่เราไปตั้งตั้ง config ในในตัว display นะครับ ตัวแต่ตัวเนี้ยตัว M one Max ไม่ต้องทำนะครับ เพราะมันมันทำให้auto ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะจอผมก็ได้ แต่ผมก็รู้สึกว่าฝั่งเนี้ยสำหรับผมแล้วผมใช้สะดวกกว่านะครับ แต่สิ่งที่ผมเจอปัญหาเลยนะ ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าเป็นปัญหาซอฟต์แวร์หรือเปล่านะ เพราะว่าฝั่ง M one Max เนี่ย มัน detect Wi-Fi ช้า คือเดินเข้ามาในที่ทำงานนะครับ เปิด จอขึ้นปุ๊บ ผมต้องรอประมาณ สิบห้า วิ มันถึงจะ connect Wi-Fi ได้ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Intel ตัวเก่าผมเนี่ย ผมวางจอเปิดปุ๊บผมต่อ Wi-Fi ได้เลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ผมก็ พยายาม Google หา แต่ก็ไม่ค่อยเจอคนมีปัญหาเหมือนผมนะครับ ก็ อยากจะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีคนมีปัญหาเหมือนผมไหมเพราะว่ามันมันต่อ Wi-Fi ช้าจริงๆ ขนาดเดินไปที่กลับบ้านเงี้ยกลับบ้านเปิดจอปุ๊บแทนที่มันจะต่อ Wi-Fi ได้เลยเงี้ยมันก็ต้องรอแป๊บนึงก่อน Wi-Fi มันถึงจะติด แต่ตัวเนี้ยเปิดปุ๊บมันต่อได้เลยมันไม่ต้องรอเลยอ่ะก็คือมันต่างกันเยอะมากจนบางทีก็รู้สึกรำคาญเหมือนกันนะครับเพราะบางทีรีบรีบแบบเปิดปุ๊บอยากใช้เลยแล้วใช้ไม่ได้ต้องรอไฟ Wi-Fi ต่อก่อนนะครับบางทีมันเห็นตัวไอ้ hotspot ก่อนด้วยซ้ำนะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูโพยซิมีอะไรอีกไหม ส่วนสำคัญเลยนะครับที่ผม เจอนะครับไม่ว่าจะใช้งานอยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าถือไปข้างนอกก็ตามนะครับก็คือ ไอ้เครื่องเนี้ย m1 อ่ะมันไม่ร้อนนะครับสำหรับผมไม่ร้อนคือมันไม่ร้อนเลยนะไม่รู้สึกเลยว่ามันร้อนนะครับ อุ่นไหมเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกว่ามันอุ่นด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเป็น ซี พี ยู Intel เนี่ย มันร้อนนะครับมันร้อนแล้วพัดลมมันทำงานแรงมากนะครับฉะนั้นเวลาที่ผมจะใช้งานเนี่ยเอ้ยเวลาจะเก็บเครื่องเนี่ย ก็คือตัวเนี้ย m1 อ่ะผมปิดฝาปุ๊บผมใส่กระเป๋าได้เลยผมมั่นใจว่ามันไม่ร้อนนะครับคือไม่ต้องรอไม่ต้องแบบรอพัดลมหยุดหมุนแต่ผมผมเป็นโรคจิตนิดนึงนะครับก็คือถ้าตัวเนี้ยถ้ามันร้อนอยู่ถ้าผมปิดฝาลงปุ๊บ ปิดฝาลงพัดลมมันจะยังหมุนอยู่นะครับพัดลมพัดลมจะหมุนตรงท้ายตรงนี้ ผมก็จะมาลองฟังเสียงนะครับว่าพัดลมมันหยุดหรือยังนะครับถ้าพัดลมมันหยุดหมุนแล้วเนี่ยผมถึงจะเอาใส่กระเป๋านะครับเพราะผมไม่อยากให้พัดลมมันไปเป่า ความร้อนอยู่ในกระเป๋าแล้วมันระบายความร้อนไม่ออกนะครับแต่เทียบกับ m1 เนี่ยตัวนี้เนี่ย ปิดฝาปุ๊บไม่รู้สึกถึงความร้อนอยู่แล้วใส่กระเป๋าได้เลยครับพัดลมไม่ทำงานด้วยซ้ำซึ่งถือว่าเป็นข้อดีของ m วัน มากเลยคือ แบตไม่กินแล้วมันไม่ร้อนนะครับทำให้เวลาถือออกไปข้างนอกเนี่ยเวลาใส่กระเป๋าเป้เราเนี่ยเรารู้สึกแบบ มัน มันไม่มีความอุ่นอยู่ข้างหลังเรานะครับแบบบางทีตัวเนี้ยถ้าเราลืมมันร้อนแล้วมันมันเป่ากระเป๋าเรากระเป๋าเรามันก็ร้อนออกมาตามออกมาด้วยมันรู้สึกเลยว่าแผ่นหลังมันร้อนนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็น นะครับก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตัว ซี พี ยู ของ Apple เนี่ยเขาทำมาได้ดีดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ สำหรับ ใครที่คิดว่าอยากให้รีวิวส่วนไหนนะครับก็ ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับผมอาจจะ ถ้าผมทำได้ผมจะลองรีวิวให้นะครับแต่วันนี้พูดถึงในส่วนของคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ครับผมก็รู้สึกว่าผมพอใจกับมันพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ขอจบวิดีโอแค่นี้แล้วกันครับรีวิวง่ายๆครับสวัสดีครับ